ครับสำหรับผู้เล่ป่าครับใจเย็นนะครับครับเพราะว่าที่นี่ก็ หลายแล้วครับอ่ะ สองจุดหกก้อยจ่ายเงินหมื่นด้วยนี่ครับ เอานี่แหละครับหนองบัวน้อยครับหาพี่น้องบ่ท่านเอกอ่า จับจับทางถือครับมาจากสองสามเทียก่อนครับเดี๋ยวท่านก็จะจับทางถือเองครับครับสำหรับปลาครับครับ นี่มองว่างปลาครับมองว่างปลาอ่าท่าน ลำไอเอ ขั้นตอนการ มาสร้างปลาครับบ่ต้องเอาเกียก ไอ้ดินมาเด้อครับเพราะว่าเอามาเอาก็สิเซ็ตออกคือเก่าครับ อ่าโว้ยผุ่นลังมาอีกบ่ถอดบ่ถอยครับมาที่หลังเขาคิ้วต่อกันนะครับเขาคิ้วต่อกันนี่ครับครับแม็กแสนเฮาก็ที่เอาเดือดก้อนนี้ครับครับรับรองว่าถือเตะแน่นอนครับผู้มาก่อนครับ อ่า อ้างบ่อก็ขอขอบคุณที่ท่านไม่เป็นตัวยืนในผู้อื่นเตะต่อไป <laughs> ครับ หมายเลขกันเป็นเจ็ดหนึ่งครับ ของครับ ฮะ เก่งกาดลูกน้องใบครับเก่งกาดครับอ่ามา อ่าเข้าเขาคิ้วข้างหลังนะครับเขาคิ้วข้างหลังครับผู้มาครับคิ้วเฮาเงาแล้วครับนี่ครับเขาคิ้วข้างหลังครับกับเบื้องต้นนะครับ โอ้เอ็นไว้เอ็นไว้เออเอ็นไว้เขาคิ้วต่อเลยนะโอ้ยนุ่มแบนครับหลังจากเห็นตั้งน้อยๆครับจนใหญ่ครับอ่านี่แหละครับ ครับว่าปลากินเบ็ดบ่ครับนี่เฮาสิเอาปลามาลง ครับเอาปลามาอัดลงตัวใหญ่แล้วนะครับที่ผมว่าอ่า เฮาบ่เอาปลาน้อยมาลงหามันมาแหบเบ็ดพี่น้องครับมันจะเกิดความรำคาญครับ เอาปลาใส่เล่นกันเลยครับ ก็ เพราะว่าผมยืมธกสมาหลายอยู่เงินนี่พ่อได้หาปลามาให้พี่น้องได้อัดเล่นอยู่ดอกอ่า อ่านี่แหละครับอ้าวคุณครับเพื่อนตกปลาร้อยเอ็ดนี่นะ มามาครับอืม ของปลาเมืองเป็นยังไงมามาไม่ไม่เออหาพอได้ดึงปลากะอดสาเอานะครับต้องไปเข้าคิวต่อครับมาก่อนได้ช่างก่อนครับมาทีหลังต้องเสียเวลายืนหน่อยนะครับ <laughs> นี่แหละครับน้องบัวน้อยครับอ่า เอ้ามึงเจ้าเอาหัวเจียขี่ไก่โปบ่เออผมออกมาแตะบอขี่ไก่
สี่ใบ พันสอง
โอเคครับ อ่ะ ช่วงนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับการถ่ายทำวิดีโอเข้าไปออก วีวับ ดอท คอม
นี่เห็นบ่ครับ นี่เก่งกาจ